สวัสดีครับ วันนี้ช่องของเราจะมาสอนเกี่ยวกับวิธีการที่เราจะแก้สมการเชิงเส้นสองตัวแปร หรือสมการสองตัวแปรให้ได้เร็วที่สุดนะครับ เป็นวิธีลัดที่ง่ายกว่าการหาทีละสมการไปนะครับ หลักการของเรานะครับตามนี้เลยนะครับ เราจะใช้หลักการคูณลงลบคูณขึ้น ใช้ตัวหน้าของตัวแปรนะครับ หลักการของเรานะครับ ให้ดูตรงลูกศรสีเขียวกับสีแดงนะครับ ลูกศรสีเขียวให้เป็นตัวเศษ ลูกศรสีแดงให้เป็นตัวส่วนนะครับ โดยหลักการก็คือคูณลงลบคูณขึ้น หมายความว่ายังไง หมายความว่าเอา b คูณ f นะครับ ลบกับ e คูณ c ให้เป็นตัวเศษ หารกับ a คูณ e ลบกับ d คูณ b ให้เป็นตัวส่วนนะครับ เราก็จะได้ค่า x ออกมาทันทีเลยนะครับ ได้ค่า x ออกมาทันที มาดูตัวอย่างนะครับ จงหาคำตอบ สังเกตนะครับว่าตัวสมการของเราจะไม่เป็นไปตามรูปแบบที่สูตรของเราให้มา เพราะฉะนั้นเราปรับหน่อยนะครับ ปรับเลย ได้ สาม เอ็กซ์ บวก สอง วาย ลบ สิบหก นะครับ ย้าย สิบหก เข้ามา เท่ากับ ศูนย์ นะครับ หนึ่ง สมการ ต่อมาก็คือ สอง เอ็กซ์ ลบ สาม วาย ลบ สอง เท่ากับ ศูนย์ เป็นสมการที่ สอง คูณลงลบคูณขึ้นนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ใช้คูณลงลบคูณขึ้นก็จะได้ว่า x ของเราก็จะเท่ากับคูณ คูณลงก็คือ สอง คูณกับลบสอง ลบคูณขึ้นก็คือ ลบสาม คูณกับลบสิบหก หารด้วยนะครับ ก็ได้เป็นคูณ คูณลงคือ สาม คูณกับลบสาม ลบคูณขึ้นก็คือ สอง คูณกับสอง ก็จะได้ว่าลบสี่นะครับ ลบกับ นี่ขออนุญาตคูณเร็วเลยเนาะ สี่สิบแปด นะครับ ส่วนด้วย ลบเก้า ลบสี่ ก็จะเท่ากับลบห้าสิบสอง ส่วนลบสิบสาม อันนี้เรื่องคิดเลขต้องไปฝึกกันเองนะครับ ก็จะเท่ากับลบห้าสิบสอง หารลบสิบสาม ก็คือตอบ สี่ พอได้ สี่ ตรงนี้มา ก็หาค่า y ได้เลยนะครับ y ของเราหายังไงก็เอา x ไปแทนสมการที่สองนะครับ ก็ได้ว่า สอง คูณกับ สี่ ลบ สาม วาย เท่ากับ สอง ก็ได้เป็น แปด ลบ สาม วาย เท่ากับ สอง ก็ลบ สาม วาย เท่ากับ สอง ย้าย แปด ไปก็ติดลบนะครับ ได้ลบหก y ก็คือเท่ากับลบหกส่วนลบสาม y ก็เลยเท่ากับ สอง แค่นี้ครับ ไม่ต้องไป คูณเข้าสมการอะไรให้มันยุ่งยากเนาะ ลบเลขคูณเลขอย่างเดียวนะครับ มาดูข้อต่อมา สอง เอ็กซ์ ลบ สาม วาย เท่ากับ สิบสี่ กับ สาม เอ็กซ์ บวก สอง วาย เท่ากับ แปด สมการไม่เป็นไปตามที่เราจะใช้สูตรนั้นก็ปรับหน่อยนะครับ ก็คือ สอง เอ็กซ์ ลบ สาม วาย ลบ สิบสี่ เท่ากับ ศูนย์ ต่อมาก็ สาม เอ็กซ์ บวก สอง วาย ลบ แปด เท่ากับ ศูนย์ เรา ใช้ คูณลงลบคูณขึ้น นะครับ แล้วก็ คูณลงลบคูณขึ้นเหมือนเดิมนะครับงั้นค่า x ของเราก็จะเท่ากับ ลบสามคูณกับ ลบแปด ลบกับ สองคูณกับลบสิบสี่ส่วนด้วย สองคูณ สองลบกับ สามคูณกับลบสามได้ว่า นี่คูณเลขนะครับ ยี่สิบสี่ บวก ยี่สิบแปดส่วนด้วย สี่บวกเก้าเท่ากับอ่าห้าสิบสองส่วนสิบสามคราวนี้ x ก็ยังเป็น สี่ ต่อมาหา y นะครับ แทนค่าสมการที่หนึ่งนะครับ ก็ได้เป็นสองคูณกับสี่ ลบ สาม วาย เท่ากับสิบสี่ก็คือแปดลบ สาม วาย เท่ากับ สิบสี่ลบ สาม วาย ย้ายไปนะครับกลายเป็นลบเนาะแปดก็เหลือหก วาย ก็เลยเท่ากับลบสอง แค่นี้ครับถ้าเราทำด้วย ถ้าเราทำตลอดเราจะคิดได้ไวนะครับ ต่อมาสุดท้าย นะครับ ตัวอย่างที่สาม สาม x บวก สอง วาย ลบ เจ็ด เท่ากับ ศูนย์สมการที่หนึ่ง หก x บวก สี่ วาย ลบ สิบสี่ เท่ากับ ศูนย์ เหมือนเดิมนะครับคูณลงลบคูณขึ้น ลงลบคูณขึ้น ลงลบคูณขึ้น ได้ว่า x ของเราจะเท่ากับ สอง คูณกับลบสิบสี่ ลบกับ สี่คูณกับลบเจ็ด ส่วนด้วย หกอ่าหกไม่ใช่หก ส่วนด้วย สาม คูณกับ สี่ ลบกับ หก คูณกับ สอง จะได้ว่า ได้เป็นลบ ยี่สิบแปด บวก ยี่สิบแปด ส่วนด้วย สิบสอง ลบ สิบสอง อ้าวนะครับ สังเกตตรงนี้เท่ากับ ศูนย์ ส่วน ศูนย์ เมื่อเกิดหน้าตาแบบนี้นะครับ เราก็จะบอกว่า x นั้นหา ค่า ไม่ได้ เพราะสมการนี้ไม่มีคำตอบนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราทำตรงนี้ก็ถือว่าเร็วนะครับ เร็วมากๆเลยสำหรับน้องๆที่แก้สมการตามวิธีปกติไม่เป็นและไม่ ไม่คล่องนะครับ สามารถทำวิธีนี้ได้เนาะ โอเคครับ ขอบคุณครับ